ถึงตอนนี้เนี่ยคนภาคใต้ คิดอย่างไรหรือรู้สึกยังคงสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้อยู่ในอำนาจอีกยาวๆอยู่อีกไหมฮะ
ผมว่า เอากันตามความจริงความรู้ ที่สัมผัสอยู่ก็มีแต่คน
อืม
เสียงกลด่าพี่
อืม
เพราะว่าคือทุกคนเขาคิดว่าไม่ว่า ในความรู้สึกเขาเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นรัฐบาล ที่มาจากไหน ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำเพื่อประชาชนคุณไม่ได้ยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น
อืม
คุณก็ไม่ใช่รัฐบาลที่ดีแล้วก็ สิ่งที่เป็นปัจจุบันนี้มันสภาพเศรษฐกิจฐานรากนี่มันพิสูจน์ได้ไม่ว่าจะเป็นราคายางที่ตกต่ำ
อืม
ตอนนี้เหลือ น้ำยางก็ไม่เหลือไม่ถึง60 บาทแล้วตอนนี้50 กว่าบาท
อืม
ก็ด้วยสภาพธรรมชาติที่เป็น อุปสรรคเป็นปัจจัย ที่ใหญ่ที่สุดในการลด กำลังการผลิตของคนของอาชีพสวนยางมัน
อืม
ตอนนี้มัน หลายปัจจัยมันมาบีบคั้นแล้วยิ่งรัฐบาลไม่ได้ มองเห็นปัญหาของประชาชนเป็นเรื่องใหญ่นี่มันก็ ความรู้สึกที่ประชาชนรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งนี่มันเป็นความรู้สึกที่เขาสัมผัสอยู่ครับผม
อืมคนใต้ก็รู้สึกว่ารัฐบาลคสชทอดทิ้งเหรอฮะในเมื่อหลายๆเรื่องเวลาคนใต้ขึ้นไปร้องทุกข์ในกรุงเทพเนี่ยก็มักจะได้รับการต้อนรับแล้วก็นั่งคุยถกปัญหาร่วมกันแก้ปัญหาอย่างดีในขณะที่คนในภาคอื่นหรือในจังหวัดอื่นพอเคลื่อนเข้ามาปั๊บก็ถูกจับถูกขังหมดเลยอันนี้ยังมองว่าคนใต้ยังถูกทอดทิ้งจากรัฐบาลคสชอีกเหรอฮะ
ครับส่วนหนึ่งเขาก็มองแบบนั้นนะครับ
อืม
ในอีกส่วนหนึ่งเขาก็ยังเชื่อว่าเข้า มาแก้ปัญหาความขัดแย้งแต่ว่าส่วนนั้นก็น้อยน้อยลงไปทุกทีครับเพราะตอนนี้ผมว่าคนที่เขามองเห็นว่าใครกันแน่ที่สร้างปัญหาใครกันแน่ที่สร้างความขัดแย้ง
อือฮึ อืม อือฮึ
ใครกันที่แบ่งแยกประชาชนในตอนนี้ผมว่า เขาก็มองออกแล้วก็ตอนนี้ผมว่า ในกลุ่มของพวกเราในนามเสรีใต้นี่ก็เราช่วยกันพูดช่วยกันอย่างน้อย
อืม
เหมือนผมบอกนะเราคือพี่น้องกันเราต้องสร้างสังคมที่เป็นปราดรภาพ และไม่ว่าเราจะมีความคิดยังไงสุดท้ายแล้วเราคนไทยเราเป็นพี่น้องกันเรามีแต่ความปรารถนาดีให้กันผมว่า
อืม อือฮึ
พวกเรากำลังพูดกำลัง แสดงออกนี่มันก็เพื่
อือฮึ
อเสรีภาพของพวกเขาแล้วก็เพื่อประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง
อืมครับ
เรา อยากคนที่มีคุณภาพในการสร้างประชาธิปไตยที่เข้มแข็งต่อไปและก็เราจะรักษาไว้ ก็ดีใจที่หลายคนมาร่วม
อืม อืมพูดถึงกลุ่มเสรีใต้นี่มีความเป็นมาอย่างไรแล้วคุณชยานินเป็นหัวหน้ากลุ่มเหรอฮะมีเป้าหมายอย่างไรฮะกลุ่มนี้แล้วก็ ครับ
คือเรามันเป็นแค่กลุ่มใน Facebook แล้วก็
อ๋อ
เราก็ คิดว่าเราน่าจะมี คือเราโดนกปปสมันทำให้คนใต้เป็นที่เกลียดชังของคนในประเทศ และผมว่าน่าจะ มีกลุ่มอีกสักกลุ่มในการที่จะบอกว่า เราไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็มีความรักมีความปรารถนาดีอยากเห็นประเทศเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ เราอยากให้เขาให้อภัยคนใต้คืออยากที่ทำกลุ่มเสรีใต้นี่คืออยากบอกว่า ขอโทษแล้วก็ ให้เรากลับมารักกันอยากให้คนไทยกลับมารักกันนะผมว่ามัน ความรักมันจะสร้างสังคมอะครับผม
อืมครับแล้วสมาชิกของกลุ่มเสรีใต้ส่วนใหญ่เป็นอดีตกปปสเป็นส่วนใหญ่ไหมครับ
มันเป็นอดีตกปปสนี่มันยังเป็นส่วนน้อยอยู่แต่ว่าส่วนมากก็จะ
อ๋อครับ อืม
เป็นคนใต้ที่เขารักในประชาธิปไตยแล้วก็ เขาเห็นว่าผมมีความตั้งใจแล้วก็เขาก็อยากมาช่วยกัน
อืม อืมใน3ปีของรัฐบาลคสชเนี่ย มันมีความช่วยเหลืออะไรบ้างที่จะเรียกว่าเป็นความช่วยเหลือที่ตรงกับปัญหาของประชาชนที่สุด
ผมไม่เห็นนะครับพี่
อือฮึ
ยิ่งกับ5 ล้านนี่ที่เขาบอกว่าจะมาเข้ามาพัฒนาเศรษฐกิจนี่ผมเห็นก็เอามาให้กับ นัก การเมืองท้องถิ่นนัก อะไรผู้รับเหมาก่อสร้างนี่มาให้เจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการนี่มาหัวกันตำบลละ5 ล้านนี่เห็นเลยว่านี่คือรูปแบบในการทุจริตคอร์รัปชันของในวงราชการเราเห็นเลยว่านี่มันโกงชาวบ้านซึ่งหน้าพี่
อืม อืมอ้าวก็รัฐบาลนี้เขาเข้ามาด้วยปราบโกงไม่ใช่เหรอแล้วทำไมคิดว่าเขาโกงล่ะฮะ
ใช่ก็วันก่อนผมทำป้าย พอดีอดีตผู้ใหญ่เขามองว่า พวกที่มาทำเนี่ยมัน เขาเข้าข่ายว่าทุจริตแล้วก็ให้ผมมาช่วยทำป้าย โพสต์ลง Facebook ก็เจ้าหน้าที่ก็มาเก็บป้ายผมแล้วก็ยังขู่พวกผมอีกว่าจะติดคุก ผมว่านี่คนตรวจสอบ <laughs> น่ากลัวกว่าพวกที่ทุจริตอีกมันเลยผมว่ามันไม่ใช่แล้ว การที่จะป้องกันการทุจริตมันต้องเพิ่ม
อืม
อำนาจเพิ่มการตรวจสอบให้กับประชาชนอันนี้เราขนาดทำป้าย
อืม
นำเสนอใน Facebook ก็ยังไม่ได้ผมว่าเราจะไปยื่นเรื่องมันก็หาย
อืม
แล้วก็ตอนก็เหมือนไอ้เงินช่วยเหลือพี่
อืม
รายละพันรายละ3,000นี่ ตกค้างเยอะแยะผมถามว่านี่มันการทุจริตหรือเปล่า
อืม
งบประมาณออกมาแล้วแต่ว่าตังค์ไม่ถึงชาวบ้านนี่มันเป็นการทุจริตหรือเปล่า
มีเยอะไหมครับที่ตกค้างเนี่ยครับ
นี่ผมไม่เข้าใจก็ยัง ใช่ครับมีเยอะครับพี่
อืม
แต่ด้วย คนบ้านผมก็ไม่คิดว่าตังค์ไม่เยอะ
อืม
ก็เหมือนน้ำล่าสุดนะคนที่ตกค้างยังหลายเปอร์เซ็นต์
อืม
ขนาดรู้ลำบากนะพี่
อืม
เงินแค่3,000ยังทำให้เขาไม่ได้นี่มันคือปัญหา
อืม
ระบบราชการไทยนี่ไทยแลนด์ 4.0 นี่มัน
รัฐบาลคสชเองก็มีปัญหาการคอร์รัปชันกันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันก็ไม่ต่างจาก นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งถ้าจะว่าไปแล้วถ้าจะตำหนินักการเมืองจากระบบการเลือกตั้ง เป็นรัฐบาลเผด็จการทหารการคอร์รัปชันก็สูงมากแล้วก็ตรวจสอบไม่ได้ด้วยประชาชนจะออกไปส่งเสียงให้ตรวจสอบก็ถูก ควบคุมถูกจับกุมอีกอะไรเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่
อ๋อมันก็ยิ่งแย่ไปกว่า
แย่
เดิมอีกอือฮึ
ปัจจุบันผมว่าเยอะกว่าหลายเท่าหลาย
อืมอือฮึ
เพราะด้วยเขาไม่ได้รับการตรวจสอบแล้วก็มีองค์กรอิสระที่ตรวจฟอกขาวให้เขา พอมีเรื่องไปถึงองค์กรอิสระเขาก็
อืม อืม
ถูกครับท่านดีครับนาย
อืม
มันคือแค่หลอกประชาชนแค่นั้นเอง
อืม
ผมว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี่ ประชาชนทุกคนรู้ดี
อืม
แล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยตนเองคือของแบบนี้มัน
อันนี้หมายถึงว่า คนภาคใต้ก็รู้ปัญหานี้ดีเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับผม
อา
ทุกคนเห็นครับผม
ครับ อืม แต่ก็ยังคงแต่คนจำนวนไม่น้อยในภาคใต้ก็ยังคงสนับสนุนแล้วก็ชื่นชมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ดีถูกไหมฮะหรือยังไง
มัน ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาที่เวลาคำชื่นชมของเขามันชื่นชมมาจากใจจริงหรือเปล่าหรือชื่นชมเพราะอายคนอื่นว่าเราเคยชื่นชมคนผิด
อ๋อ อืม
เราได้เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเราไม่บอกเขาว่านี่เป็นกงจักรทำไมเราไม่บอกลูกหลานนะนี่คือกงจักรอ่ะทำไมเราต้อง
อืม
กลับมาทำร้ายสังคมทำร้ายลูกหลานเรา
อืม
การ คือผมว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
การเมืองมันชี้วัดมันนำพาประเทศอ่ะพี่
อืม
ถ้าเราไม่ความรู้ไม่ให้ ผมว่าความรู้มันคือสิ่งพิเศษถ้าเรา
ครับ
ของนี้มันคือความรู้อ่ะพี่
อือฮึ
ผม ให้คนที่คิดได้อ่ะ
อือฮึ
เอา ปฏิบัติแล้วผมว่ามันจะสร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้นถ้ามีการเลือกตั้งใน
อือฮึ
ไม่ใช่อนาคตของประเทศ ผมว่านี่ผมก็อยากถามว่าวันที่2 กุมภาพันธ์ ทำไมท่านคิดรัฐประหารทำไมท่านไม่คิดในการจะปกป้องการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริต
อืม
ถ้าเขาเลือกปกป้องการเลือกตั้งผมว่าประเทศไม่จะอยู่แบบนี้แต่นี่ยังไม่ยอมรับความจริงยังคิดว่าตัวเองเสียสละ สิ่งที่พวกคุณทำไปนี่ เมื่อก่อนผมก็เคยคิดว่าเขาเสียสละมาเพื่อ ระงับเหตุในการไม่ให้ประชาชนสองฝ่ายได้เข่นฆ่ากัน แต่ความจริงปัจจุบันนี้คือสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่า สิ่งที่พวกคุณทำทั้งหมดมัน คือกูคำเขาเรียกว่าอะไรตลบตะแลงอ่ะ
อืม
มันเราผมว่าคนไทย ผมว่ายังให้โอกาสนะกับถ้าเกิด อยากให้โอกาสคสช.ครับ
อืม
เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ยังไงคนไทยก็
อืม
ยังให้อภัย กลุ่มผู้มีอำนาจ รวมกระทั่งพรรคประชาธิปัตย์ เรามาสร้างประชาธิปไตยร่วมกันดีกว่าเพราะสุดท้ายแล้วมัน
อืม
พวกคุณไม่มีทางชนะประชาชนนี่คือสิ่งที่ผมว่ามันก็เป็นเรื่องจริง พวกท่านอย่าดูถูกคนไทยด้วยกันเองเพราะสุดท้ายแล้ว การดูถูกคนไทยเองก็เท่ากับท่านดูถูกตัวเอง นี่คือท่านไม่ได้ทำร้ายแต่ตัวคนไทยคนอื่นตอนนี้พวกท่านกำลังทำร้ายตัวพวกท่านเอง จุดยืนของพวกท่านในสังคมมันจะเริ่มน้อยลงนะแล้วก็จะมีแต่คำสาปแช่งตอนนี้ ทั่วทั้งในตลาดทั้งในสื่อสังคมออนไลน์ทุกแห่งมีแต่คนกลด่ามีแต่คนสาปแช่งแล้วก็ผมว่า เราไม่อยากให้บ้านเมืองเราล่มสลายเรา ก่อนที่จะล่มสลายเรามาคิดแก้ไขกันดีกว่าเราจะมาทำยังไงให้ เหมือนรัฐธรรมนูญอ่ะเขา หน้าปกว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยอ่ะเรามาทำให้มันเป็นเรื่องจริงกันดีกว่า เรามาแบ่งปันกันดีกว่าแบ่งปันความสุขให้กันแบ่งปัน ความเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมกันร่วมชาติให้กันแล้วก็ผมว่า มันไม่มีอะไรยาก แค่เราปรับเปลี่ยนทัศนคติอย่างเดียวผมว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่แล้วก็ ทุกคนพร้อมที่จะ คือตอนนี้ผมว่าประชาชนมันเบื่อแล้วเบื่อในการที่จะ
อือฮึ
มีแต่คนสร้างความแตกแยกกันในสังคมเราไม่อยากเห็นนั้นครับผม
อืม อืมครับ จะมีคำตอบต่อคำถาม4ข้อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไหมครับ
ตอบแบบนักเรียนเลยแล้วกัน
อือฮึ
ท่านคิดว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะได้รัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลหรือไม่นี่ผมตอบว่า
อืม
มี เพราะว่าประชาชนเขาใช้วิจารณญาณของเขาคนส่วนใหญ่เขาจะวิเคราะห์ได้ดีว่าใครกันแน่คือสังคมจะเป็นตัวตัดสินที่ดีสุด เขาจะเลือกรัฐบาลที่ดีได้แน่นอนครับผมเชื่อมั่นว่าคนไทยแยกแยะดีชั่วได้ครับข้อ 2หากไม่ได้จะทำอย่างไรก็อีก4
อืม
ปีก็เราเลือกตั้งใหม่ก็มันไม่ยากครับอันนี้มันก็เรื่องง่ายๆ
อืม
ข้อ3การเลือกตั้งเป็นส่วนสำคัญของประชาธิปไตยแต่การเลือกตั้ง ไม่ใช่ เพียงโดยไม่คำนึงถึงอนาคตของประเทศเช่นยุทธศาสตร์ชาติและปฏิรูป อะไรเน้นความถูกต้องอะไรแบบนี้
อือฮึ
อันนี้คือปัญหาของพลเอกประยุทธ์อันนี้มันคือปัญหา อันนี้ไม่ใช่ปัญหาของประชาชนที่ต้องตอบมันคือปัญหาของพลเอกครับผม
อือฮึ
และ 4ก็กลุ่มนักการเมืองที่มีพฤติกรรม
ครับ
ไม่เหมาะสมควรมีโอกาส ในการเลือกตั้งอีกหรือไม่ อันนี้แกก็นี่ก็เป็นปัญหาของแกอีกเพราะว่า แก ผมว่านี่คือสิ่งที่ เป็นตัวที่ เป็นเหมือนสวสรรหาอะไรพวกนี้ผมว่านี่คือตัวปัญหาคนที่มีพฤติกรรมนี้ไม่เหมาะสมเป็นนักการเมืองที่ไม่เคารพประชาชนนี่ผมว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรเอามา
อืม อืม
ไม่สมควรเลือกและไม่ประชาชนจะตัดสินเองครับเรื่องนี้ครับผม
อืมอืม
อยากบอกให้รู้ว่าตอนนี้ประชาชนก็อยู่อย่างยากลำบาก
อืม
ท่านอย่าทำร้ายประชาชนให้มากไปกว่านี้เลยเพราะว่าตอนนี้ผมมองว่า สังคมมันไม่เป็นสังคมแล้วตอนนี้ไม่มีไม่ว่านักการเมืองท้องถิ่น คือเราไม่สามารถจัดการ สังคมให้ดีขึ้นได้เลยเพราะว่าเราโครงสร้างของอำนาจนี่ มันกระจุกตัวครับพี่มันไม่ได้มีกระจายมันไม่ได้ให้ประชาชนมีส่วนร่วมใน
อืม ทีนี้ ครับ
กำหนดของสังคม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์บอกว่าตอนเนี้ย บ้านเมืองยังคงมีความวุ่นวายอยู่อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็รู้เหมือนว่า การเลือกตั้งก็คงอาจจะต้องยืดออกไปต้องอยู่ในอำนาจยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้จะทำอย่างไรฮะ จะประชาชนจะทำอย่างไรหมายถึงว่าประชาชนก็ยังคงต้องทนต่อไปกับภาวะแบบนี้ แม้จะอยู่ยาวแค่ไหนก็ไม่เป็นไรก็ต้องทนไปเรื่อยๆอย่างนั้นไหมฮะในความรู้สึกของประชาชนโดยทั่วไป
ผมไม่รู้นะตอนนี้ผมว่าประชาชนเขามันก่อนเมื่อวานนะพี่
อืม
ค้าในตลาดด้วยเขาบอกว่าเนี่ยเอายังไงก็เอาแล้วจะ
อืม
ไล่รัฐบาลนี้ก็จะ เอายังไงก็บอกเขาเลยเขาไม่ขี้เกียจจะทนแล้วเพราะว่าหลายๆคนคิดเหมือนน้องเขา
อืม อืม
คือท้ายแล้วประชาชนมันจะทนไม่ได้
อืม
สุดท้ายแล้ว มันต้องมีการประท้วงแน่นอนแล้วมันต้องมีเหตุวุ่นวายแล้วก็ผมว่ามันมีแต่ การเสียเลือดเสียเนื้อ
อืม
แต่ว่าผมว่าประชาชนเขาก็ไม่มีอะไรจะเสีย
อืม
ถ้าเกิดยังรัฐบาลยัง ไม่ดูแล สภาพปัญหาสังคมเศรษฐกิจ
อืม
ว่าสุดท้ายแล้วประชาชนเขาก็คือเจ้าของประเทศเขายังเชื่อว่าเขาเป็นเจ้าของประเทศ เขาจะมีสิทธิ์ในการ เลือกผู้นำ แต่ผมว่าตอนนี้ประชาชนเริ่มมองเห็นแล้วว่ารัฐบาลที่ไม่เป็นของประชาชนนี้มันเป็นยังไงเลือก มันเป็นยังไงและจะมากำหนดอนาคตของเขาเนี่ยผมว่าไม่มีใครยอม
อืม
ยิงโดยเฉพาะผมนี่ผมไม่ยอมแล้วอย่างน้อยผมก็เขียนป้าย ก็ไปตามเราของผมแล้วก็ผมว่าสักวันหนึ่ง แกก็ต้องเจอ
อืม
ว่า
ครับ
ผมยังคิดว่าคนใต้มันสร้างประยุทธ์ขึ้นเราต้องยอมรับว่าคนใต้สร้างประยุทธ์ แต่ผมว่าผมยังเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งคนใต้มันต้องเอาประยุทธ์ลงอ่ะ ครับ
<laughs> เชื่อว่าจะมีวันนั้นเหรอฮะ
ผมเชื่อว่ามีผมเชื่อว่ามี
อ๋อ ครับ
ครับผม
ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะฮะครับขอบพระคุณคุณชยานินคงส่งมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ